สวัสดีค่ะ FC Tukta สาวสุพรรณ channel นะคะ
ผมไม่เยอะย่า
ตอนนี้ก็บรรยากาศ ตอนเช้าเราก็จะกินข้าวร่วมกันกับยูทูบเบอร์
ยืนทำขนาดนั้นจะหมอ
อันนี้น้องออสนะคะ เป็นคนทำค่ะแม่ครัวนะคะทำให้เราทานทุกวันนะคะ
วันละนะ
โอ้ยปลาหมึกตัวใหญ่ถึงจะได้กินเนี่ยไม่เคยกินแต่
ใจเหมือนจะไม่เที่ยวนะ เหมือนจะไม่เที่ยว เดี๋ยวป้าก็หายกันหมดอ่ะ
ป้าจะติเธอขอร้อง
ครับผมไม่ได้
ตีนะ FC ไม่น่าดูเออ
แต่ว่าช่วยค่าน้ำมันนี่แหละ
เฮ้ยที่จับอะไรวันอยู่ไหนใช่ไหม
อร่อยจริงเลยอาหาร
มามามา
มาเร็วๆมาลูก
เออเอามาให้ฉัน แล้วก็อย่าหิวโหยจะเอาแต่เพิ่มข้าวนะ
จำไว้นะ FC
นี่นะคะปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะคะ จากพี่ชูศรีนะคะ จาก ระนองนะคะ ส่งให้กับแอดไนโพธิ channel นะคะ ได้ทานกันนะคะ เนี่ยค่ะ น้องเขาก็ทอดแล้วก็เรียก
คือยังไม่กินอีกแล้วนะควักอะไรควักหน้าควักหลังนั่นแหละ
ไม่มีลิฟต์ตรงนี้เลยเนาะ
เรื่อยๆจะเรื่อย
ว่าเดี๋ยวจะเอานี้ให้
เอาน้ำก่อนนะคะน้ำพริกกะปิน่าทานมากไข่ชะอม
เอาตัวพริกนี้ไม่มีพริกเลย นี่นะคะ สวัสดีค่ะยาย่า Channel นะคะ วันนี้ก็มาทานร้านในโพธิ Channel นะคะ น้องออสนะคะชื่อออสเนาะเป็นคนทำนะคะทุกอย่างเลย
สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคนทุกคนวันนี้เราก็มาทานนะ
ในโพธิ Channel นะคะ ก็จะมีกับข้าวคือต้มยำปลานะคะ แล้วก็ปลาหมึก ชะอมน้ำพริกกะปิปลาทูนะคะ
ปลาหมึกที่คุณชูศรีส่งมา
เนี่ยก็จะทานกันก็มีนี่
ปลาหมึกตัวใหญ่นะ
มีเครื่องมือ
ก็หลังจากเมื่อวานนะแบ่งปลาหมึกส่วนหนึ่งแล้วก็ปลากรอบส่วนหนึ่งนะไปใส่บาตรนะฮะ แล้วก็เหลือจากการใส่บาตรนะก็
ก็จะเป็น
มาทอดพาพี่ๆกินนะฮะ
ไปแล้วนะคะเนี่ย
กินหลายคนนะฮะเมื่อวานก็กินไปแล้วนะฮะก็วันนี้ก็มาซ้ำอีกทีนึงนะ
โดดอย่างนี้เลย
ก็กินกัน
เยอะ
ทั้งวันเลยนะ
เยอะ
ขอขอบคุณ FC ที่ใจดีเนาะนะฮะก็ส่งปลาหมึกให้กินนะฮะ นะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็จะกินให้ไม่เหลือเลยนะปลาหมึกนี่ชอบมากเลยยิ่งปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะโอ้ยพี่น้อง ไม่เคยกินเลยที่นะปลาหมึกตัวใหญ่เคยกินแต่ตัวเล็กๆเนี่ย
มีรถดีก็ไม่ขับไป
แต่ต้มยำปลาอร่อยมากก็ใส่เห็ดด้วยนะคะ
นี่
นี่ตัวใหญ่นะปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะ
หลง
ผมเรียกไปหาคนนี่ก็หนักรถ
ขอให้คุณมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป
ขึ้นสิ
ปล่อยลูกปล่อยปล่อยปล่อย หลงจอมกวน
ครับ
มากินด้วยกันนะคะ น้ำพริกกะปิชะอม
เอามาจากถุงใหญ่กับถุงไหนไม่เสือ
เอามา แม่
คุณพ่อรีบบอก
เล็กไม่เอาไปนะ
แกมาเอาน้ำอยู่ที่
เฮ้ย ผู้มาดาว
ว่าต้องเอาไอ้ตู้เพลงเล็กๆไปด้วยไม่เอานะมันก็อยู่แล้วว่าเราถ่ายยูทูบใช่ไม่ได้ถ่าย
เรามีไลน์ไปแล้วใช่ไหมแอดจำใคร
นะครับ
แอดมีไลน์กันไหมเนี่ย ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับยายา channel นะคะ ก็กินกันอร่อย คนละคำสองคำ
0991 57 52
นี่ค่ะ
ในกลุ่มเนาะ ข้าวแล้วพี่กะปินึ่งข้าวอยู่อ่ะข้าวเหนียวอ่ะค่อยกินที่หลังข้าวก่อน กินทีหลังก็ปิดกับข้าวหนูดีๆหน่อยเด้อ
เนี่ย
ทำก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วยังมาเจอมันนั้น กินบ้างเลย ทิ้งหมดเลยปลาถูกปลาเค็มหนู
S อะไร
กินแล้วไม่ได้หวงแต่ต้องช่วยหนูรักษาด้วย
A T
ข้าว ข้าวกินข้าว แม่มาต่อยกินข้าว
จานผมไม่ได้คืนเลยอยู่ที่เนี่ยมันอยู่มันจำไม่ได้
ข้าวแม่มาต่อย
เชิญแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ กินแล้วพี่กินอิ่มแล้ว
150 บาท
ก็บอกกล้องโอ๊ย
ไม่มีใครเอา นี่
กลัวกล้อง
ปิดก่อน โอ้
ไม่มีได้ยังไงหนูมองเห็นมันเยอะ
นี่นี่เลยมันเคยมองเห็นอะไร
เออพี่ย่าไม่เห็นอะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ด้วยนะคะไนโพ Channel ด้วยค่ะ พี่ยาย่า Channel นะคะเฟื่องบุญชู Channel ค่ะ
ถ้าพี่ไปกินข้าวสวยถ้าคุณไปกินข้าว
คลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะคะ ขอขอบคุณ
ไม่จกเอาแม่ได้ติ๊บนั่น
FC ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ